แม่ลาวเลือด บทที่ 5 ถนนจากสบโป่งเข้าไปยังดอยผาเหลืองเป็นถนนลูกรังฝีมือสร้างหยาบจนไม่ต้องบอกก็รู้ว่าโครงการพัฒนาของรัฐยังไปไม่ถึงบริเวณนั้น เกียรติบอกกับธนุษว่าถนนสายนั้นสร้างขึ้นด้วยทุนร่วมของเจ้าของรีสอร์ทและเกสต์เฮาส์ซึ่งหมายถึงตัวเขาเองด้วย เพราะฉะนั้นความเรียบร้อยของถนนจึงขึ้นอยู่กับธุรกิจประเภทนั้นว่าได้กำไรหรือขาดทุนมากน้อยเพียงใด อดีตนายร้อยเอกแห่งกองทัพบกบอกกับผู้เคยเป็นหัวหน้าของเขาว่าเพื่อนของเขาคนหนึ่งซึ่งทำโรงแรมเล็กๆอยู่ในเมืองเชียงใหม่ทำหน้าที่เป็นนายหน้าหาลูกค้าซึ่งส่วนใหญ่เป็นฝรั่งส่งมาให้เขาที่ดอยผาเหลือง ผมยังไม่ค่อยเข้าใจธนุษบอกกับเกียรติระหว่างเดินทางเข้าไปที่ดอยผาเหลือง ว่าไอ้พวกฝรั่งมันอยากจะเข้ามาเที่ยวที่นี่ทำไมกัน แต่ก่อนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแหละครับหัวหน้าเกียรติบอกโดยไม่ละสายตาจากถนนอันคดเคี้ยวสายนั้นเขาขับปิกอัพคันนั้นอย่างเร็วและเชื่อมั่นในตนเอง แต่เดี๋ยวนี้ผมรู้แล้วฝรั่งหนุ่มสาวรุ่นใหม่นี่มันชอบเที่ยวป่าชอบนอนหมู่บ้านชาวเขาไอ้ที่เข้ามาหากัญชาสูบน่ะมีเหมือนกันครับแต่ส่วนใหญ่มันดูจะสนใจกับชีวิต ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของชาวเขาชาวป่ามากกว่าครับ ผมว่าฝรั่งรุ่นใหม่นี่มันคงจะเบื่อเมืองนะครับหัวหน้าผมเคยอ่านพบที่ไหนก็ลืมซะแล้วไหวคนสมัยเนี้ยมันมีสุญญากาศทางใจศาสนาในสมัยปัจจุบันไม่ได้ให้สิ่งที่เขาต้องการเขาเลยต้องออกเดินทางค้นหาสัจธรรม ขอโทษเถอะครับที่หัวหน้ามาคราวนี้หัวหน้าคงไม่ได้มาค้นหาสัจธรรมกับเขาหรอกนะครับธนุชชำเลืองดูชายหนุ่มก่อนที่จะตอบอย่างครุ่นคิดว่า ก่อนที่คุณจะถามผมผมไม่ได้คิดถึงข้อนั้นหรอกเกียรติแต่ตอนนี้พอคุณพูดขึ้นแล้ว ผมไม่ค่อยจะแน่ใจเหมือนกันว่าผมกำลังมาค้นหาไอ้ที่คุณเรียกว่าสัจธรรมหรือเปล่า คนที่เคยทำงานอย่างเรามาเสียงของเกียรติจริงจัง เคยฆ่าคนมาจนกระทั่งลืมว่ากี่คนที่ไหนและเมื่อไหร่บ้าง บางทีก็อาจจำเป็นที่จะต้องอยากรู้ใช่ไหมครับหัวหน้าว่าสัจธรรมคืออะไรและอยู่ที่ไหนธนุชไม่ตอบคำถามของเกียรติมันแทงใจดำเขาอย่างตรงและแรง งานในอดีตของเขาบังคับให้เขาต้องเป็นฆาตกรครั้งแล้วครั้งเล่าเขาไม่เคยรู้สึกชื่นชมหรือลิงโลดเมื่อปลิดชีวิตผู้อื่นแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่เคยรู้สึกเสียใจหรือสลดใจก่อนที่จะลงมือสังหารใครก็ตามธนุชวางแผนงานของเขาอย่างละเอียดและรอบคอบเขารู้ล่วงหน้าว่าเหยื่อหรือฝ่ายปรปักษ์ของเขาเป็นใคร และเขาจำเป็นต้องฆ่าคนผู้นั้น หรือเหล่านั้นเพราะเหตุใด ธนุษถือว่าการฆ่าเป็นหน้าที่ของเขา เป็นอาชีพเช่นเดียวกับอาชีพอื่นๆสำหรับธนุษเขาไม่เคยคิดหรือถือว่ามันเป็นบาปกรรมหรือเป็นมิจฉาชีพหรือสัมมาชีพเขาจำเป็นต้องทำหน้าที่นั้นเพื่อคนไทยและเพื่อเมืองไทยถ้าหากว่ามันเป็นบาปและถ้าหากว่ากรรมจะต้องกลับมาสนองเขาอย่างที่เขาเคยได้ยินพระเทศหรืออย่างที่เขาเคยอ่านพบในหนังสือธรรมะเป็นครั้งคราวเขาก็พร้อมที่จะรับผลของกรรม แต่มีอยู่หลายครั้งที่ความคิดคำหนึ่งของเขาเบี่ยงเบนหักเหออกไปจากแนวความคิดนั้น โดยเฉพาะเมื่อผู้ที่ถูกเขาสังหารมิได้แสดงทีท่าเป็นปฏิปักษ์หรือตอบโต้อย่างไร้กาจหรือรุนแรงทำนองเดียวกับเขาบางทีคู่ต่อสู้ของธนุษวางอาวุธลงในวินาทีสุดท้ายแล้วกราบกรานอ้อนวอนขอชีวิต หลายคนอ้างว่าตนจำเป็นต้องเป็นศัตรูกับเขาเพราะถูกบังคับโดยผู้มีอำนาจเหนือ บางคนอ้างว่าจำเป็นต้องกระทำเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวในภารกิจส่วนใหญ่ที่ธนุษปฏิบัตินั้นการจับเป็นเฉลยเป็นเรื่องที่พ้นวิสัยที่จะทำได้ฉะนั้นแม้ฝ่ายตรงข้ามจะยอมจำนน แต่ธนุษและเพื่อนร่วมงานก็ไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องสังหารเฉลยไม่ว่าการสังหารจะแลดูเหี้ยมโหดหรือทารุณเพียงไรก็ตามในกรณีเช่นนั้นธนุษอดรู้สึกมิได้ว่าแม้จะเริ่มด้วยการต่อสู้ที่ศัตรูมีโอกาสจะเอาชีวิตเขาได้เท่าเทียมกับที่เขาจะเอาชีวิตมันก็ตามแต่อวสานของการต่อสู้ก็ดูจะไม่เป็นธรรมนักและถ้าหากผลกรรมเป็นเรื่องจริงเขาอาจจะต้องรับผลที่หนักและรุนแรงก็เป็นได้ อีกอย่างหนึ่งที่ล่วงล้ำเข้ามาในห้วงความคิดของชายร่างสูงผิวคล้ำเป็นครั้งคราวก็คือความรู้สึกสงสัยว่าการฆ่าระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ซึ่งธนุษรู้สึกว่ามีมาตั้งแต่ตั้งโลกนั้นเมื่อใดจึงจะสิ้นสุดลงเสียทีเขาจะต้องรับงานที่น่าขนพองสยองเกล้านี้ไปอีกนานเท่าไรและมันจะทำให้เมืองไทยร่มเย็นเป็นสุขอย่างที่เขาเชื่อละหรือและเมื่อเขาวางมือจากงานชิ้นนี้เมื่อเขาแก่ชราจนฆ่าไม่ไหวหรือเมื่อเขาเผอิญกลายเป็นผู้ถูกฆ่าไปเสียเองใครจะเป็นผู้รับมรดกเลือดชิ้นนี้ไปจากเขาคนผู้นั้นหรือกลุ่มนั้นจะประสบความสำเร็จเพียงไรและจะทำให้เมืองไทยร่มเย็นเป็นสุขในที่สุดได้แน่หรือ ตลอดทางเข้าไปสู่ดอยผาเหลืองชายร่างสูงผิวคล้ำครุ่นคิดถึงแต่อดีตและคำถามอันเนื่องมาแต่อดีตซึ่งไม่มีคำตอบจนกระทั่งลืมสังเกตความงามอันสงบเงียบของธรรมชาติสองข้างทางเมื่อรู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่งเกียรติได้นำรถยนต์ปิกอัพคันนั้นเข้าไปจอดอยู่เรียบร้อยแล้วที่หน้ากระท่อมหลังเล็กหลังหนึ่งขณะนั้นความมืดเข้าครอบคลุมบริเวณนั้นแล้วแสงไฟสีแดงส่องออกมาจากตะเกียงภายในกระท่อม เสียงแมลงใหญ่น้อยแซ่ไปทั้งป่าและเขาเทือกนั้น ห้องที่เกียรติเตรียมไว้ให้เขาพักเป็นห้องเล็กๆแคบๆเพียงแค่เตียงไม้เตี้ยๆหยาบๆตัวเดียวที่วางอยู่ในห้องนั้นก็เกือบทำให้ไม่มีที่ว่างพอที่จะทำอะไรอื่นได้เสียแล้วตะเกียงที่วางอยู่บนโต๊ะไม้เตี้ยๆใกล้หัวเตียงนั้นส่องแสงค่อนข้างรุบรูแต่ก็สว่างพอที่จะทำให้ธนุษแลเห็นว่าห้องนั้นตลอดจนเครื่องแต่งห้องที่นอนหมอนและมุ้งสะอาดสะอ้าน ชายร่างสูงผิวคล้ำวางกระเป๋าเดินทางใบย่อมของเขาลงที่ปลายเตียง แล้วเปิดกระเป๋าเพื่อหยิบของใช้ที่ต้องการ ขณะนั้นเกียรติก็โผล่เข้ามาและบอกเขาว่า ห้องน้ำอยู่ข้างหลังนะครับหัวหน้าแต่หัวหน้าต้องคอยสักประเดี๋ยวเพราะเวลานี้แหม่มกำลังอาบน้ำอยู่ ถ้าหัวหน้าออกไปคอยอยู่ตั้งแต่ตอนนี้หัวหน้าอาจจะได้ดูอะไรดีๆนะครับผู้หญิงฝรั่งเวลาอาบน้ำไม่ค่อยระวังเนื้อระวังตัวกันนักหรอกธนุษไม่ต้องการจะดูอะไรดีๆเพราะฉะนั้นเขาจึงคอยจนแน่ใจว่าฝรั่งลูกค้าสาวคนนั้นของเกียรติออกจากห้องน้ำและกลับไปยังห้องของหล่อนเรียบร้อยแล้วเขาจึงออกจากห้องไปยังห้องน้ำบ้างอากาศขณะนั้นไม่เย็นแต่พอกระทบน้ำในห้องน้ำของเกียรติเขารู้สึกหนาวจนสั่นและรีบขึ้นจากน้ำโดยเร็ว เมื่อแต่งตัวเสร็จแล้วและออกจากห้องเขาพบเกียรติยืนคอยอยู่อดีตนายร้อยเอกเพื่อนร่วมสมรภูมินำเขาจากกระท่อมหลังที่เป็นที่พักของเขาไปยังกระท่อมอีกหลังหนึ่งซึ่งเป็นห้องอาหารรวมสำหรับผู้ที่พักอยู่ที่เกสต์เฮาส์แห่งนั้นพอก้าวเข้าไปในห้องอาหารธนุษก็ตระหนักในความสามารถอีกอย่างหนึ่งของเกียรติที่เขาไม่เคยประจักษ์มาก่อนห้องอาหารนั้นไม่ใหญ่โตอะไรนักแต่มีทุกสิ่งทุกอย่างครบครันต้องตามรสนิยมของลูกค้าโดยเฉพาะที่เป็นชาวตะวันตก มีโต๊ะอาหารวางอยู่เพียง 4-5 โต๊ะแต่ละโต๊ะคนนั่งได้เพียง4คนเท่านั้นแต่ทุกโต๊ะมีผ้าปูเรียบร้อยพร้อมทั้งเครื่องอุปกรณ์ที่จำเป็นอาทิ จานส้อมมีดแก้วน้ำและผ้าเช็ดมือมองปราดเดียวธนุษก็รู้ว่าของทุกชิ้นเป็นของทำในเมืองไทยราคาถูกและหาได้ทั่วไปแต่เกียรติเข้าใจหามันมาประกอบกันอย่างกลมกลืนไว้ในห้องอาหารของเขา ที่ริมห้องด้านหนึ่งมีบาร์เล็กๆกว้างพอให้คนยืนเบียดกันอยู่หน้าบาร์ได้สัก 2-3 คน บนชั้นหลังบาร์มีขวดเหล้าฝรั่งนานาชนิดวางเบียดกันอยู่แน่นขนาด ถ้วยแก้วชนิดต่างๆที่วางหรือห้อยอยู่เหนือชั้นข้างบาร์นั้นและดูสะอาดสุกใสน่าใช้ มีฝรั่งหนุ่มสาวสองคู่นั่งดื่มอยู่ที่โต๊ะตัวหนึ่งแต่ละคนแต่งตัวตามสบายอย่างอยู่กับบ้านผู้หญิงสวมเสื้อยืดแขนสั้นแนบเนื้อและไม่มีเสื้อชั้นในและนุ่งกางเกงขาสั้นคับติ้ว เมื่อแลเห็นเกียรติทุกคนร้องทักเขาเสียงดังอย่างคุ้นเคยเกียรติหยุดแนะนำให้ฝรั่งเหล่านั้นรู้จักธนุษ ชายร่างสูงผิวคล้ำจับมือฝรั่งแต่ละคนพลางยิ้มอย่างเป็นมิตรขณะที่เขาจับมือหญิงสาวคนที่ร่างเล็กกว่าอีกคนหนึ่งนั้นเขาได้ยินเสียงเกียรติพึมพำบอกเป็นภาษาไทยว่า คนนี้ไงล่ะที่อาบน้ำก่อนหัวหน้า หุ่นมันแสบจังเลย ธนุษยอมรับว่ารูปร่างของแม่มสาวผู้นั้นแสบจริงอย่างที่เกียรติว่าหน้าตาของหล่อนส่อว่าหล่อนคงมีอายุไม่ถึง20ปีผมของหล่อนเป็นสีบรอนซ์และตาสีฟ้าอกที่ซ่อนอยู่อย่างมินเมในเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีขาวตัวนั้นใหญ่และสมบูรณ์ ตัวหนังสือภาษาอังกฤษบนอกเสื้ออ่านว่า Try me ซึ่งแปลว่าลองฉันสิ เอวของหล่อนเล็กและแลดูแบบบางจนน่ากลัวว่าจะรับอกไว้ไม่ไหวและแม้หล่อนจะกำลังนั่งอยู่แต่ธนุษก็แลเห็นและบอกได้ว่าสะโพกของหล่อนใหญ่และผายกางเกงขาสั้นของหล่อน ขาสั้นอย่างยิ่งจนแลดูไม่ผิดกับกางเกงอาบน้ำขณะที่มองต่ำลงไปจนถึงต้นขาอันอวบและท่อนขาที่ยาวเรียวของหล่อนชายร่างสูงผิวคล้ำก็เริ่มรู้สึกว่าเด็กสาวชาวต่างประเทศผู้นั้นกำลังปลุกความรู้สึกทางเพศของเขาให้ตื่นขึ้นอย่างรวดเร็วธนุษชำเลืองดูเพื่อนหนุ่มของหล่อนทั้งสองคนและแลเห็นประกายของความเป็นปฏิปักษ์อยู่ในตาของคนทั้งสองเขายิ้มให้ฝรั่งทั้งสี่อย่างลวกๆแล้วสาวเท้าตามเกียรติไปยังบาร์โดยไม่เหลียวหลังไปอีกผมรู้สึกว่าหัวหน้าจะติดใจแม่ตัวเล็กใจใหญ่อยู่นะครับ เกียรติบอกพลางยิ้ม คุณเกียรติธนุษเรียกเสียงหนัก ผมตั้งใจมาหาความสงบที่นี่คุณอย่ามาหาเรื่องให้ผมถูกฝรั่งกระทืบหัวหน้านึกว่าพอกับดีทรีตเขาหึงหวงงั้นหรือครับ เกียรติเลิกคิ้วขณะถามถ้าอย่างนั้นหัวหน้าก็เข้าใจผิดผมรับรองได้ครับว่าไม่มีปัญหาฝรั่งสี่คนนี่เขาถือฟรีเซ็กยังไม่มีเงื่อนไขเลยครับเมื่อคืนก่อนนี้ พอแล้วคุณเกียรติธนุษยกมือห้ามผมไม่ได้มาหาเซ็กไม่ว่าจะฟรีหรือไม่ฟรีผมต้องการจะมาหาคุณและคุยกับคุณต่อจากนั้นถ้าผมพอใจและคุณยินยอมผมอาจจะขออยู่แต่ลำพังและขอไม่ให้ใครกวนสักระยะหนึ่งใครจะไปรู้ถ้าแถวนี้มีวัดผมอาจจะถือโอกาสบวชเสียเลยสักเดือนสองเดือน เกียรติมองหน้าผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นหัวหน้าของเขาด้วยแววตาแสดงความฉงนประโยคต้นๆไม่ได้ทำความประหลาดใจให้แก่เขามากนักแต่ประโยคสุดท้ายเป็นสิ่งที่เขาไม่คาดคิดว่าจะได้ยินจากปากของธนุษ หัวหน้าของเขาไม่เคยแสดงให้เห็นหรือรู้สึกมาก่อนเลยว่าสนใจในศาสนาไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสนาหรือศาสนาอื่นใดเวลาปฏิบัติงานที่ลับและทารุณธนุษเคยถือเอาวัตถุประสงค์หรือความสำเร็จภารกิจเป็นสำคัญไม่มีสวรรค์และไม่มีนรกสำหรับเขา ความอยู่รอดของชาติไทยอย่างเดียวเท่านั้นคือศาสนาของธนุษเพราะฉะนั้นในภารกิจที่เขารับผิดชอบเขาจึงทำได้ทุกอย่างและทุกแบบ ปรมาจารย์ของคอมมิวนิสต์คนหนึ่งคือเลนินบอกว่าไม่ว่าจะโดยวิถีทางใดก็ตามถ้าบรรลุจุดหมายปลายทางได้ถือว่าชอบธรรมทั้งสิ้น เขาเคยบอกเกียรติและเพื่อนร่วมสมรภูมิ ถ้าเราจะรบกับคอมมิวนิสต์เราต้องถือหลักอย่างเดียวกับมัน หัวหน้าจะดื่มอะไรครับ เกียรติฉลาดพอที่จะไม่คาดคั้นเอาเหตุผลจากธนุษในขณะนั้น เมื่อได้รับคำตอบว่า มาตินี่เขาหันไปพยักหน้าให้เด็กหนุ่มหน้าตาสะอาดสะอ้านซึ่งยืนอยู่หลังบาร์แล้วหันกลับมาหาธนุษและถามว่า หัวหน้าจำเหล่าสือได้ไหมครับ และยังไม่ทันที่ธนุษจะตอบเขาก็กล่าวต่อไปทันทีว่า นี่แหละครับลูกชายของเหล่าสือ ชายร่างสูงผิวคล้ำหันกลับไปจ้องหน้าเด็กหนุ่มที่ยืนผสมค็อกเทลอยู่หลังบาร์ชั่วขณะหนึ่งเขาลืมปัจจุบันและย้อนกลับไปหาอดีต อดีตเมื่อหลายปีที่ผ่านมาแล้วเมื่อครั้งที่เขาและเกียรติยังปฏิบัติงานลับที่สุดเพื่อบ้านเมืองอยู่นอกประเทศครั้งนั้นเกียรติได้รับมอบหมายให้ไปทำหน้าที่อยู่กับหมู่บ้านชาวเขาใกล้ชายแดนเวียดนามเหนือแม้จะพูดภาษาม้งไม่ได้และต้องใช้ภาษาไทยปนลาวเป็นสื่อแต่เกียรติก็ใช้บุคลิกลักษณะของเขาเอาชนะใจราษฎรชาวม้งในหมู่บ้านนั้นได้โดยรวดเร็วเหล่าสือหัวหน้าชาวเขาเผ่าม้งหมู่บ้านนั้นกลายเป็นเพื่อนร่วมสาบานของเกียรติหลายต่อหลายครั้งเกียรติฝ่าอันตรายนำเอาอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มและโดยเฉพาะยารักษาโรคเข้าไปให้เหล่าสือและญาติพี่น้อง
หรือแม้วแห่งหนึ่งเผ่าม้ง
โดยไม่กลัวว่าจะได้รับอันตรายจากกองกำลังผสมลาวแดงและเวียดกงซึ่งมีอิทธิพลอยู่ในบริเวณนั้น บทที่ 6 วันหนึ่งเกียรติกลับไปที่หมู่บ้านนั้นอีกโดยเฮลิคอปเตอร์หลังจากที่ส่งเกียรติลงพร้อมด้วยสิ่งอุปกรณ์นานาชนิดที่จำเป็นสำหรับชาวม้งหมู่บ้านนั้นแล้ว เฮลิคอปเตอร์ก็บินจากไปทิ้งเกียรติไว้จนกว่าจะถึงเวลานัดหมายจึงกลับไปรับ อันเป็นมาตรการป้องกันอันตรายอย่างหนึ่งที่ปฏิบัติกันเป็นประจำในสถานการณ์เช่นนั้นและในสมัยนั้น เครื่องยนต์ของเฮลิคอปเตอร์ยังไม่ทันจะสิ้นกำลังผสมของลาวแดงและเวียดกงก็เปิดฉากการโจมตีหมู่บ้านนั้นอย่างรุนแรงฝ่ายคอมมิวนิสต์ นำเอาอาวุธหนักได้แก่ปืนครกขนาด 105 มิลลิเมตรไปใช้ในการโจมตีด้วยเหล่าสือและญาติพี่น้องนั้นแม้จะมีอาวุธแต่ก็เป็นอาวุธประจำกายขนาดเล็กและมีสมรรถนะจำกัด ในกรณีเช่นนั้นชาวม้งหมู่บ้านนั้นได้รับการฝึกเอาไว้และรู้ดีว่าทางออกที่ดีที่สุดคือทิ้งหมู่บ้านเอาตัวรอดอาศัยภูมิประเทศเป็นเครื่องกำบังรวมกำลังกันใหม่ที่จุดนัดหมายแล้วกลับเป็นฝ่ายซุ่มโจมตีฝ่ายตรงกันข้ามยุทธวิธีนั้นชาวม้งในบังคับบัญชาของเหล่าสือนำไปใช้อย่างได้ผล พวกลาวแดงและเวียดกงซึ่งเป็นฝ่ายโจมตีก่อนและได้เปรียบในตอนกลางวันกลับกลายเป็นฝ่ายรับและเบี้ยล่างในตอนกลางคืนมงทั้งชายและหญิงรังควานและซุ่มโจมตีศัตรูอยู่ตลอดคืนฝ่ายที่โจมตีก่อนกลายเป็นฝ่ายที่ได้รับความสูญเสียอย่างหนัก ตอนเช้าวันรุ่งขึ้นกำลังส่วนหนึ่งซึ่งมีเกียรติและเหล่าสือร่วมอยู่ด้วยเคลื่อนเข้าไปใกล้ทางเดินสายหนึ่งเพื่อซุ่มโจมตีฝ่ายลาวแดงและเวียดกงที่อาจใช้ทางเดินนั้นหลบหนี ขณะที่วางกำลังเกิดปะทะกับฝ่ายตรงกันข้ามในระยะประชิดและอย่างรุนแรงถึงตะลุมบอล ในระหว่างการต่อสู้นั้นเองที่เหล่าสือได้พิสูจน์ความเป็นเพื่อนร่วมสาบานของเกียรติ เหตุเกิดในขณะที่เกียรติเพิ่งจะลั่นกระสุนนัดสุดท้ายในแมกกาซีน ปืน M16 ของเขาออกไปและกำลังสลัดแมกกาซีนเปล่าทิ้งเพื่อเปลี่ยนไปใช้ของกระสุนอันใหม่ชายในเครื่องแบบชุดเขียวสวมหมวกแก๊ปประดับดาว5แฉกสีแดงที่หน้าหมวกโผล่ออกมาจากหลังพุ่มไม้ประทับปืนอาก้าในท่าเตรียมยิงอยู่ด้วยเกียรติขยับปืนที่ปราศจากซองกระสุนรู้ว่าตนกำลังเป็นเป้านิ่งเสียงกระสุนปืนอาก้าคงจะระเบิดขึ้นพร้อมๆกับที่เหล่าสือโผนเข้าหาผู้ยิงหัวหน้าชาวมงเงื้อมีดดาบยาวเกือบเมตรซึ่งเป็นอาวุธที่เขาถือติดตัวอยู่ตลอดเวลากระสุนปืนทุกนัดไม่ได้พลาดจากร่างของเขาแต่มันไม่สามารถจะหยุดเขาไว้ได้มีดดาบยาวและหนักเล่มนั้นตัดหัวผู้ถือปืนอาก้าหลุดจากบ่าลงไปกลิ้งอยู่บนพื้นใกล้ร่างที่กำลังจะปราศจากชีวิตของเหล่าสือเมื่อการรบอันนองเลือดครั้งนั้นสิ้นสุดลงด้วยการล่าถอยอย่างล้มลุกคลุกคลานและไม่เป็นขบวนของฝ่ายรุกรานชาวม้งหมู่บ้านนั้นก็กลับคืนสู่ยอดดอยอันเป็นนิวาสถานของตนและเริ่มพิธีฝังศพของญาติพี่น้องที่เสียชีวิตในการต่อสู้ผู้ที่โทมนัสที่สุดผู้หนึ่งนั้นไม่ใช่ม้งแต่เป็นนักรบไทยคนที่ชื่อเกียรติอดีตนายร้อยเอกหนุ่มแห่งกองทัพบกเพิ่งจะรู้เอาเมื่อการต่อสู้จบลงแล้วว่าไม่ใช่แต่เหล่าสือเท่านั้นที่พลีชีวิตภรรยาของเหล่าสือก็ตายในที่รบด้วยสองสามีภรรยาทิ้งลูกชายคนเดียวของเขาไว้เบื้องหลังขณะนั้นเด็กชายผู้นั้นอายุเพิ่งจะย่างเข้าวัยรุ่น เกียรติเข้าอุปถัมภ์และประคบประงมเด็กชายผู้นั้นเสมือนหนึ่งลูกของตนเองด้วยความชื่นชมและยินดีของชาวม้งหมู่บ้านนั้นเขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในหมู่บ้านชาวเขาแห่งนั้นและช่วยเหลือหัวหน้าหมู่บ้านคนใหม่ในการพัฒนาซึ่งได้แก่การแนะนำชาวม้งให้รู้จักเทคนิคใหม่ๆที่เกี่ยวกับการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ ทุกครั้งที่เฮลิคอปเตอร์เข้าไปยังหมู่บ้านนั้นเกียรติมีเสื้อผ้าและยาซึ่งบริจาคโดยมิตรสหาย และบางรายการก็ซื้อโดยตัวเขาเองบรรทุกเครื่องบินเข้าไปแจกให้ชาวม้งทั้งหมู่บ้านคนป่วยที่ไม่อาจจะรักษาได้ที่หมู่บ้านได้รับการนำออกโดยเฮลิคอปเตอร์ไปรักษายังโรงพยาบาลในประเทศไทยช่วงเวลาเกือบปีหนึ่งที่เกียรติคลุกคลีอยู่กับชาวม้งที่หมู่บ้านนั้นอดีตนายร้อยเอกหนุ่มสนิทสนมกับม้งหมู่บ้านนั้นเห็นใจและเข้าใจชาวเขาเผ่านั้นยิ่งขึ้นภาษาม้งของเขาแตกฉานแทนที่จะแต่งเครื่องแบบสนามสีเขียวโดยไม่มีเครื่องหมายยศและสังกัดอย่างคนอื่นๆเกียรติมักจะนุ่งกางเกงสีน้ำเงินเป้ายานต่ำอย่างม้งและสวมเสื้อแขนกระบอกชายสั้นเช่นเดียวกับม้งผู้ชายในหมู่บ้านเมื่อภารกิจลับสุดยอดนั้นสิ้นสุดลงด้วยชัยชนะของเวียดนามเหนือและด้วยความปราชัยของสหรัฐอเมริกาธนุชและคณะก็เตรียมตัวถอนตัวกลับผู้ที่ได้รับความกระเทือนใจที่สุดในความพลัดพรากที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นคือเกียรติ เขาต้องการจะนำเด็กชายผู้เป็นบุตรคนเดียวของเหล่าสือไปยังเมืองไทยด้วยเพื่อให้เด็กชายผู้นั้นได้รับการดูแลโดยเขาอย่างใกล้ชิด และเพื่อให้เด็กชายผู้นั้นได้รับการศึกษา แต่ความต้องการของเขาถูกคัดค้านอย่างแข็งขันจากญาติพี่น้องของเหล่าสือเด็กผู้นั้นเป็นชายซึ่งชาวเขาไม่ว่าเผ่าม้งหรือเผ่าอื่นใดถือว่าเป็นกำลังทางเศรษฐกิจอันสำคัญของชุมชนหรือหมู่บ้านม้งหมู่บ้านนั้นยินดีที่จะได้เกียรติเอาไว้เป็นสมาชิกอีกผู้หนึ่งแต่ไม่ยอมสูญเสียลูกชายของเหล่าสือไปไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆ ในที่สุด การเมืองระหว่างประเทศก็ช่วยแก้ปัญหานั้นให้เกียรติเวียดนามเหนือเข้ายึดครองหมู่บ้านชาวเขาทีละแห่งทีละแห่งทุกแห่งที่ทหารคอมมิวนิสต์เข้ายึดครองชาวเขาถูกกดขี่ข่มเหงอย่างหนักและทารุณโดยเฉพาะหมู่บ้านที่เคยเป็นปฏิปักษ์กับคอมมิวนิสต์ม้งจำนวนหมื่นต้องทิ้งดอยอันเป็นบ้านพ่อเมืองแม่ของตนแล้วอพยพข้ามแม่น้ำโขงมาอาศัยดินแดนไทยเป็นที่พำนักชั่วคราว ต่อจากนั้นส่วนหนึ่งก็ได้รับการอพยพไปตั้งหลักแหล่งใหม่อยู่ในประเทศที่3ก่อนที่ชาวม้งหมู่บ้านนั้นจะได้รับการอพยพไปยังสหรัฐอเมริกาเกียรติพยายามเจรจาอีกครั้งหนึ่งกับญาติพี่น้องของเหล่าสือคราวนี้คนเหล่านั้นยินยอมให้เด็กชายลูกของเหล่าสืออยู่ในเมืองไทยในความดูแลของเกียรติ เขาเรียนจบชั้นมัธยมจากมองฟอร์ดครับ เกียรติเล่าพลางชำเลืองดูเด็กหนุ่มผู้ซึ่งกำลังสาละวนอยู่กับค็อกเทลถ้วยนั้น เวลานี้กำลังเรียนวิศวกรรมไฟฟ้าปี 3อยู่ที่เทคโนอาชีวะ เรียนดีครูบาอาจารย์พอใจและชมเชยมากผมเชื่อว่าเขาจะเอาตัวรอดไม่เป็นภาระแก่ผมต่อไปอีกนานนักม้งเรียนสำเร็จวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าธนุชว่าพลางหัวเราะอย่างสบอารมณ์ อีกหน่อยทุกยอดดอยคงสว่างไสวไปด้วยไฟฟ้าสินะ เขาจะคิดว่าตัวเขาเป็นม้งแค่ไหนก็ไม่รู้ เกียรติบอกด้วยอาการครุ่นคิด ผมเลี้ยงเขามาอย่างเด็กไทย แม้แต่ชื่อผมก็ตั้งให้เขาใหม่เขาไม่มีชื่อม้งครับหัวหน้าเขาชื่อบรรพต